สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะนำมาชมกระบวนการทำหมี่ของโรงงานหมี่ดอกจิก
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนขามสะแกแสง วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์การทำหมี่ของโรงงานหมี่ตาดอกจิกค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อพี่ต่ายนะคะ พี่จะให้ความรู้เกี่ยวกับโรงงาน เส้นหมี่ตาดอกจิก อยากรู้เกี่ยวกับอะไร สามารถสอบถามได้
ข้าวที่นำมาจากไหนคะลุง
ลุกซื้อมาจากโรงสี
ซื้อมาจากโรงสีค่ะ แล้วทำต่อคือกระบวนการอะไรคะ
อันนี้ทำความร้อนครับทำไอความร้อน
อ๋อทำความร้อน
ไป นั่น
แล้วมันถูกส่งไปที่ไหนคะ
ตรงแป้งที่ไหลเมื่อกี้
อ๋อค่ะ
ที่เวลานั้นเอาแกบใส่เรามันจะไหลขึ้นไป ชั้นนี้ แล้วมันจะไหลต่อเข้าไปในเตา อันนั้นมันจะเป็นเตาเผา มันเป็นไอความร้อนถังน้ำเวลานั้นไอความร้อนมันจะออกตามท่อ ท่อ ท่อเล็ก
อันนี้คือลุงทำอะไรเหรอคะ ปรับเมื่อกี้
คอยใส่แกบ เวลานั้นแกบที่เผาแล้วมันก็ออกไปทางนี้
ออกนี่ทำไปเอาไปให้หมูไปให้ตัดก็ได้เหรอคะ
ถ้าตาก ถ้ามันเป็นแผ่นเสียเขาจะตากเราพวก เลี้ยงหมูเขาจะมาขอซื้อต่อ
ค่ะ ค่ะ
ถังแช่เขา เองแช่เขาเสร็จ เองจะดูขึ้นนู่น นะ ดูขึ้นนู่นแล้วก็ปล่อยลงโม่เนี่ย เองมาโม่แป้งตรงเนี่ย พอโม่แป้งตรงนี้เสร็จเองมาดูดนี่ จริงไหมล่ะ เราก็ดูดจากนี่ขึ้นมาถังนี่ จากถังนี่เราก็ปล่อยลงในนี่
เขาเปิดพัดลมเพื่ออะไรล่ะ
นะ
เปิดพัดลมเพื่ออะไรคะ
ช่วยเอาพวกละของอากาศ ที่นี่ไปนู่นเลยปล่อยอันนี้เขาเรียกตู้หนึ่ง
อันนี้ตู้หนึ่ง
นี่ตู้หนึ่ง ตู้หนึ่งให้มันจุกอ่ะ แล้วก็ไปนู่น มันจะออกมาแบบนี้ แล้วมันจะถึงไอ้ตู้ไอ้นู่นเขาเรียกตู้อบ
อ๋อเราจะขึ้นไปที่ตู้อบ
นี่คือตู้อบ อันนี้ตู้อบ มันจะมี15ชั้น
มี 15ชั้น
ปล่อย มันจะแห้งไปเรื่อยๆไง
อ๋อ ต่อไปไปทำอะไรต่อแล้วคะลุง
มันก็
จากตู้อบแล้ว
จะไหลมา เรื่อยๆมาถึงตรงนี้ก็
ต่อไปนี่
มาถึงตรงนี้เราจะมาเป็นที่หลับหมี่
รับหมี่
ทีนี้เสร็จจากนี้เราก็จะไปใส่ ไปคลุมไว้อย่างเงี้ย คลุมเสร็จ เราก็จะมาลอกตอนเช้าอีกที
ส่งมาจากตู้อบแล้วต้องเอาไปในผ้าแล้วก็รอหนึ่งคืน
อบหนึ่งคืนเอาไว้หนึ่งคืน
ค่ะ
เช้าเราก็จะมาซอย เอาเครื่องซอย
นำออกจากตู้อบแล้วก็มาที่ตู้ซอยให้เป็นเส้นแล้วถูกส่งไปที่ ตากหมี่ มาจากเครื่องซอยนี่คือทำอะไรนะคะพี่
มาจากเครื่องซอยนี่ก็มาจากเศษตาก การจับเป็นกำตากเพื่อที่จะให้บรรจุภัณฑ์ เอาไปตากแดดแห้งๆก่อนปุ๊บเราก็มาจุภัณฑ์อีกแบบนึงการตากก็มีทั้งแบบสั้นแบบยาวแล้วแต่ลูกค้าสั่ง เส้นก็มีหลายเส้นลูกค้าสั่งเส้นเล็กเส้นใหญ่มีมืดแล้วแต่อันนี้ นี่เห็นไหม เราก็ใส่แผงใส่แผงมีทั้ง วัดขนาดก็มีชั่งน้ำหนักไม่ชั่งน้ำหนัก ตามออเดอร์ทุกอย่างเลยทุกอย่างคือทำตามออเดอร์ เครื่องไหลจะเริ่มจากการโม่ที่ไปเห็นใช่ไหม เขาโม่มันเป็นแป้งเป็นน้ำแป้งน้ำแป้งเสร็จปุ๊บเขาจะมีเครื่องตัวปล่อย เป็นแผ่นออกมา มาผ่านตัวอบเพื่อที่จะให้มันสุก เห็นไหมซึ่งต่อจากที่เขาปล่อย อบอันนั้นให้มันสุกสุกเสร็จก็ไหลมาอีกหน่อยนึงจะมีตู้อบอีก ตู้ที่มันเป็นชั้นหลายๆชั้นน่ะคือตู้อบ ตู้อบก็เดินเดินเพื่อที่ให้แผ่นน่ะมันแห้งมากที่สุด ถ้าแผ่นมันสดมากเราก็ไม่สามารถมาซอยได้ เรามาเป็นแผ่นปุ๊บ เขาจับเป็นตั้งเป็นตั้ง แล้วก็ผ้ายางคลุม การคลุมผ้ายางเพื่อบ่มให้แผ่นหมี่มันเด้งขึ้น ถ้าเราไม่บ่มแผ่นหมี่มันก็ไม่เด้ง มันจะเลิกขึ้นไม่ได้ แทนที่มันจับมาปุ๊บมันจะติดกันหมดเลยใช่ไหมล่ะ เราบ่มมันจะมีเวลา 5-6 ชั่วโมง การบ่มของเขา 5-6 ชั่วโมงปุ๊บ เราเริ่มได้ที่ เราก็เปิดผ้าเราก็เลิกแผ่นนั้นขึ้นมา เลิกแผ่นนั้นขึ้นมาเพื่อที่จะตอนเช้าจะซอยมาเป็นเส้น
ใช้เวลา1 คืนใช่ไหมคะ
ใช่ตอนเช้าจะถึงจะมาเริ่มซอย แต่การบ่มแผ่นต่อตั้งคือ 5-6 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ เช้ามาเขาก็มาซอย
ตากอันนี้นานปะ
คนซอยก็ซอย ซอยเสร็จพวกคนตากก็เอามาเตรียมตาก จับเป็นกำยาวกำสั้น เส้นใหญ่เส้นน้อย นี่แหละที่เราให้ฟังคือจะเป็นลักษณะแบบนี้ตาเนี่ยนะตานี่เดี๋ยวบ๊ายบายกับเซ็ตแห้งแล้ว
อ๋อ ค่ะ
การแห้งจะบอกว่าวันเดียวแห้งเลยไหมก็ไม่การันตีอยู่กับแดดพอเราทำงานตากแดด ถ้าเรามีตู้อบอันนั้นเราจำกัดได้ใช่ไหมล่ะว่านี่ตู้อบ6 ชั่วโมง7 ชั่วโมง อันนั้นคือบอกเลยว่า6 ชั่วโมงแห้ง แต่อันนี้คือแดดเราต้องการแดดทำงานอยู่กับแดดบางทีฝนตกฟ้าร้อง2 วันแห้งก็มี มันมีหลายแบบ ยังมีแดดดี วันหนึ่งไปบ่ายแล้วพี่ก็เก็บแล้วป้าก็เก็บกัน ป้าหางเก็บใส่ถุง เก็บบรรจุภัณฑ์ในขาย คือจบขั้นตอนแหละที่นี่
ขาย ขายถุงละกี่บาทคะ
แล้วแต่ขนาดอย่างลูกค้าสั่งเส้นใหญ่ อย่างนี้ปักธงชัยเข้ามารับ ถุงนึง2 โลครึ่งก็อยู่ที่100 กว่าบาท 120เขาก็จะมารับเองเลย เราโดยที่เราก็ไม่ต้องตีกาอะไรนะเราส่งเส้นสดเส้นแห้งเนี่ยไม่มีกา แต่ถ้า อันที่มีกาเห็นไหมอัน3 ถุง 3 ถุง100ถุง6ถุงเล็กก็6 ถุง100มันก็จะมีราคาส่งราคาปลีกแล้วก็มีอันที่เป็นน้ำปรุง น้ำปรุงก็มี พอน้ำปรุงสำเร็จ ก็มีคือการน้ำปรุงเห็นไหมเนี่ยป้าก็กำลังนั่งใส่
จากที่ตากแล้วจะถูกส่งมา บรรจุภัณฑ์ใช่ไหมคะ
ใช่การบรรจุภัณฑ์อันนี้คือการบรรจุภัณฑ์แบบน้ำมีพร้อมมีน้ำพร้อม คือเนี่ย ใช่มีเส้นมีแห้ง1 ขีดน้ำ1 ขีดต่อ1 ซองเพราะมันจะมีขนาดปริมาณของมันอยู่ที่200 กรัม สองอย่างก็คือ200 กรัมต่อซอง เราจะต้องชั่งทุกอย่างเป๊ะ เราจะไม่ซูมเพราะว่า หน้ามีต่อหนึ่งซองจะใช่ต่อมีแหงคือจะได้เวลาพัดมันก็ได้รสชาติพอดี นี่เขาก็ขายส่วนมากขึ้นห้างก็สามห่อร้อยแพ็คละร้อยใช่ไหมล่ะแต่บ้านเราก็มีราคาส่ง เห็นไหมเนี่ยเราก็มีสองรสนะ มีรสจัดจ้านมีรสดั้งเดิม
รสนี้อันนี้จัดจ้านอันนี้ดั้งเดิม
เห็นไหมเนี่ย ก็มีหลายๆแบบไม่ใช่มีแบบเดียวเห็นไหมแบบสีแพ็คก็มี สีเราก็ทำส่งมีทั้งสีชมพูสีเหลืองสีเขียว สีพวกนี้เราก็ใช้จากแม่สีสมอาหารนี่แหละ
ค่ะ
ตั้งมากี่ปีแล้ว
ประมาณ100 กว่าปีแล้วจ้ะ
แล้วกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่มาจากทางไหนคะ
ถามว่ามาจากทางไหน ส่วนมากก็ ในจังหวัดเรานี่แหละ จะเป็นทางปั๊กเพราะว่าทางปั๊กนะเขารับเสร็จเราไปบรรจุภัณฑ์เราก็ขายขึ้นห้างตามปึ้งตามห้าดาวคือเป็นเส้นหมี่ของเราแต่เขาไปตีตาของเขา นี่คือแล้วก็ลูกค้ารายย่อยก็ตามร้านค้าบ้านเรา อย่างร้านพอพัฒนา ร้านช่างปลา ก็รับจากของเราไป ในตลาดสดบ้านขามก็เป็นของเราเหมือนกัน
และในส่วนนี้คือผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายและส่งออกไปยังที่ต่างๆค่ะ
และคณะขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้
ขอบคุณพี่ต่ายมากๆนะครับที่มาให้ความรู้เราในวันนี้ครับขอบคุณ
ค่ะ